สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าจากเกาะช้างนะครับ เมื่อวานเราก็มาถึงกันตอนเย็นแล้วก็เกิดฝนตก ที่พักเราก็ห้องง่ายๆครับ สบายๆครับห้องแอร์ ราคาดีมากด้วย ไม่อยากจะบอก ไปถึงไหนกันแล้วสองคน โอ้โห
โอ้โห น้ำลงไปเยอะมาก
น้ำลงเยอะมากเลย เห็นปูไหม ตอนนี้เราก็มานั่งเล่นกันที่ริมหาดครับ นี่มาเจอคุณลุงด้วย คุณลุงเมื่อก่อนเป็นพรีเซนเตอร์นะ พรีเซนเตอร์โฆษณานะครับ หอยนางรมซอสหอยนางรมเด็กสมบูรณ์ คุณลุงบอกว่าให้เราไปหาอาหารทะเลแถวสลักคอกสลักเพชรครับผม แถวนั้นจะมีอาหารทะเลจากชาวประมงเอาขึ้นมา แล้วมาทำย่างปิ้งย่างที่นี่ได้เลย
เจมะม่วงก็ทรงเหมือนขวด
อืม
ไปแล้วนะ
อืมสวยมากเลยผีเสื้อ เออจะเก้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแถวบ้านสลักเพชรสลักคอกนะครับ
อ้าวคุณขึ้นรถเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ขับรถมาเรื่อยๆจนถึงบ้านสลักเพชรนะ ตรงนี้เป็นบริเวณท่าเทียบเรือ แต่ตอนนี้น้ำลงนะครับ เดินมาดูหน่อย
มันก็เลยไม่ค่อยเห็น
เออ ตรงนี้มีร้านอาหารด้วย อ๋อ ขายกาแฟ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประภาคารสีขาว ที่สวยงาม นี่
นี่มีเรือเกยตื้นอยู่หนึ่งลำครับ มีนกนางแอ่นด้วย โอ้โห สวยมาก โอ้ย เหนื่อยเลย มอเตอร์ก็มาถึงนะครับ ตรงนี้ก็มีหอคอยเป็นประภาคาร น่าจะไว้ให้แสงสว่างนะ นี่หอคอยสีขาวครับ บริเวณบ้านสลักเพชรครับ บ้านสลักเพชร อยู่ริมภูเขาเลย เขาใหญ่มาก มาจากท่าเรือเกาะช้างประมาณ ยี่สิบ กว่าโลครับ เกาะช้างเลี้ยวซ้ายของเรา เดี๋ยวเราก็เดินกลับไปที่รถแล้วนะครับ เดินมาไกลอยู่เหมือนกันนะ เดินมาสุดสะพานเลย เอารถมาได้ครับ แต่ต้องรถสูงๆหน่อย พอดีรถเราต่ำไปหน่อย เดี๋ยวเดินกลับกันครับ ก็สวยดีนะ สะพานท่าเทียบเรือ เดี๋ยวเราจะไปหาทุเรียนกินกันครับ แล้วก็จะหาอาหารทะเลสดๆไปทำอาหารกินกัน ต้องไปที่บ้านสลักคอกนะ ได้ยินมาว่าอย่างนั้น ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสลักเพชรครับ สุดปลาย สุดปลายแหลมเลย ด้านเกาะช้างเลี้ยวซ้ายอะครับ ถึงแล้วครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่บ้านสลักคอกครับ อยู่ร้านเจดอน มาลองดูว่าจะได้อาหารทะเลอะไรกันบ้าง
อันนี้มันมันคือจับจับขึ้นมาแล้วก็ฟรีซ
ใช่
เพราะว่า
เราจะไม่แช่น้ำแข็ง
จับที่นี่ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาขึ้นมาแช่ไว้
ใช่
อย่างนี้
อืม
น้ำหนัก
เอาปลาหมึกไปย่างกินดีกว่า
รู้สึกว่าจะสามขีด
สามขีด
กว่า
อืม
กว่า
ใช่
ตอนนี้ผมก็มาสุดถนนบ้านสลัดคอกแล้วนะครับ นี่ เงียบสงบมาก เป็นหมู่บ้านชาวประมงครับผม ผมเห็นเรือมาจอดอยู่แล้วก็มีปลาขึ้นมาด้วย ไปต่อได้อีกนะ แต่ไม่รู้ไปถึงไหนได้ ทางเป็นลูกรังแล้วครับ นี่เพิ่งเข้ามาครับ
เนี่ยเพิ่งถึง
เพิ่งถึง อืม ได้อะไรมาบ้าง
ปูเด็ดกลาง
ได้ปูได้กั้งครับ
ขายน่ะมียายไปขายแข่งเล็กด้วยนี่
เออ โหปูม้าครับ โอ้ ผมมาดูโอ้โหปูม้าครับสดๆเลยครับ โอ้
บ้าเลยเนี่ย
โห โอ
ไอ้ตัวเล็ก้ เป็นตรงบางไปนู่น
ครั้งนี้ต้อง
ตัวแล้วอะขอนกลางอ่ะเนาะ
เอากระโปรงขาวมาเลย
ออกเรือตั้งกี่โมงครับ แต่เช้ามืด
ตีสามจ้ะ ตีสาม
ตีสามโอ้ออกตีสามแล้วกลับมาบ่ายโมง
หนูเรื่องเล็กกูกลางอ่ะ
ที่บ้านสลักคอกเนี่ย เขาทำเป็นโฮมสเตย์นะครับ ตรงนี้เป็นที่พักหลังแดงๆนี้ กางเต็นท์แล้วนอนได้เลย ส่วนเรือนี่ก็เพิ่งขึ้นมากันเลยนะครับ นี่กำลังเอาของลงกันเลย โอ้โห ของแท้ ไม่ใช่ตัวเล็กๆเลยนะครับ นี่ดูมือผม
อันเนี้ยเขาเรียกกั้งแก้ว แต่เราเรียกกั้งขาว
อ่า อ่า นี่กั้งแก้วใช่ไหมครับ
ใช่ อันเนี้ยเขาเรียกกั้งแก้วที่เขากินกันทั่วไปอ่ะ แต่เราเรียกกั้งขาว
อืม ครับ
อ่ะอันเนี้ยเราเราเรียกแมคโคร
เฮ้ยจะไปจับ
อืม
เรียกกั้งแมคโคร
แรง
ที่ส่งแมคโครเหรอ
ใช่เนี่ย
เอาว่าเอาจะให้ฟรีเลยเอามาจะจับให้จะต้มให้อ่ะกินเลยเปล่าลองกินดูก่อนได้อร่อยจะมาใหม่
แล้วก็เข้ามาที่บ้านคุณลุงนะครับ
ไม่เป็นไร
ลุงชื่ออะไรนะครับ
หนูดม
ลุงดม
หนูดมหนู
นี่มาบ้านลุงดมนะครับ
ไปยังไม่ทันเรือนะ
หนึ่งกั้งกับปูแล้วก็กุ้ง อันนี้คือสดๆเลยลูก ที่เพิ่งขึ้นมาจากทะเลเลย
ที่มาเมื่อกี้ไง
โอ้โห
ใจไม่เป็น
ใหญ่มากนะครับ อืมเป็นไงมั่งรสชาติของกั้งสดสด
อันนี้คือเนื้อแบบ
เนื้อเออโอ้โห ใหญ่เกิน
อ่ะ
นี่โอ้โห ใหญ่กว่าหน้าอีกดูดิ ใหญ่เกินไปเปล่า โอ้โหราดน้ำจิ้ม สดสดพริกสดสด
ก็ไม่ค่อยกล้าจับอ่ะเพราะว่ากลัวมี
กินเลยนะครับ
เป็นยังไงรสชาติ
เหมือนกุ้ง เหมือนกุ้งลูก
อืม อร่อย
อร่อยมากด้วย
อืม
อร่อยมากด้วย
มันเหมือนเนื้อปูกับกุ้งผสมกัน
กินเลยกินตามบายเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้อยากกินมากถึงหมาไม้
อืม อืม
ที่ที่นี่มีแต่คนมาหา
อืม
เขาไม่
ไม่ไม่รู้เลยรู้จักกันเลยนะ
อืมเยี่ยมมาก
เนี่ยมาแบบเนี้ย
นี่ไง
โอ้สุดยอดครับ
กินเลยกินตามบายเลย
นี่บรรยากาศ ริมทะเลเลยครับ
บรรยากาศลูกทุ่ง
ริมทะเลเรือประมงยังจอดอยู่ข้างหน้านี่เลย
ป้า ป้าไม่กินหรอ ปล่อยกลับบ้าน
เอาไปกินต่อที่รีสอร์ทที่บังกะโล
เออ
เออใจดีมากเลย
นั่นไง
แล้วมีเด็กบางคนครับ ชวนกลับแต่ลงไปเล่นทรายครับผม
ชวนกลับแต่เรามาเล่นสาย
ระวังนะหนูหอยจะตามเอาวะ
เออ ระวังหอยตำเท้านะลูกนะ เรียบร้อยแล้วครับเราก็ออกมาจากบ้านลุงดมแล้วนะครับ ลุงดมใจดีมาก ทำอาหารทะเลให้เรากินครับทำกั้งนึ่งแล้วก็ปูนึ่งแล้วก็กุ้งนึ่งให้เรากินครับ
ซาบซึ้ง
ซึ้งซาบซึ้งใจ
ซาบซึ้ง
อร่อย
อร่อยมากค่ะ
เออ
ของดีๆทั้งนั้น
อืมนี่เขาบอกตรงนี้ก็มีที่พักของเขานะ
ว้าว
เออนอนกลางมุ้งได้
ของใครของ ป้า
ของลุงนี่แหละ เราก็กลับมาถึงห้องพักกันแล้วนะครับก็ได้ อาหารทะเลมาพอสมควรเลย ได้ปลามาครับ ปลาหางแข็ง หอยแล้วก็ปลาหมึกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ที่เราไปนั่งที่บ้านของลุงลุงดมนะครับชาวประมงก็ได้กินกั้งกับปูแล้วก็กุ้งมายังเหลืออยู่เลยครับเดี๋ยวทำกินต่อเย็นนี้ครับผม อันนี้ก็แม่ค้าไก่ย่างนะครับแม่ค้าไก่ปิ้ง กำลังปิ้งไก่ปิ้งกั้ง นี่ดูกั้ง โอ้ นี่นึ่งมาแล้วครับ
อุ่นอุ่นอันนี้อุ่น
อุ่นอีกรอบหนึ่ง
อุ่น
มีนี่อยู่เลยอะตะข่ายอยู่เลยอะ
อืม
ปูปูสดๆครับ
อุ่นเลย
นี่ครับเอ็นหอยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหอยอะไรนะ อร่อยมากเลยครับหอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นเอ็นหอย พวกหอยจอบหอยอะไรป้าก็ไม่รู้นะ อืม โอเค วันนี้เราก็พักที่เดิมนะครับ ที่ที่เรามาเมื่อวานที่ฝนตก แล้วก็นั่งกินกันนะครับ ปิ้งย่างไปหาของที่บ้านสลัดคอกมาครับ เราไปถึงบ้านสลักเพชรนะ แต่หาไม่ได้ต้องไปบ้านสลักคอกครับ ชาวประมงจริงๆ บ้านสลักเพชรเหมือนเป็นโฮมสเตย์ซะหมดแล้วครับ ที่สวนของที่พักเลยนะครับ นี่เขาไปเก็บมาแล้วเขาก็ฝากมาให้ แล้วสดๆเลยเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ โอ้ร่อนมาก อืม หวาน หวานร่อนครับ อร่อยเลย เดี๋ยวผมจะพาน้องวอเตอร์ไปดูตุ๊กแกนะครับ ผมเจอตุ๊กแกอยู่ข้างๆบ้านพัก มืดมากเลยนะ นี่หน้าบ้านพักครับ
สยอง
ใหญ่วอเตอร์ ตุ๊กแกครับผม เห็นไหมข้างหลัง เฮ้ย ตุ๊กแก
สยองน่ากลัวอยู่
มาเห็นยัง
เห็นตั้งนานแล้วปาล์ม
ฮะ
เห็นตั้งนานละ
เหรอ น่ารักไหม
อืมไม่เอาอ่ะปลาไล่มันไปด
ทำไมอ่ะ ได้ไงอ่ะพาขึ้นไป
ีไม่ เออระวังมันโดดใส่หัว
เตอร์มันเดินไปแล้ว โอ้ โอ้ ใหญ่มากเลย โอ้ ตุ๊กแกยักษ์ครับ
ยักษ์ตรงไหน
โอ้ โอ้ยไปแล้วครับ
ตุ๊กแกไปไหนเนี่ย
เออเนี่ยของจริงหุ้ยไปแล้วลูก
ดูตุ๊กแกก็ไปดูได้เลย ช่องของผมแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเผื่อจะเจอ
คลิปเก่าๆใช่ไหมที่เตอร์ไปดูตุ๊กแกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออเป็นที่จากอำเภอปายนะคลิปเก่ามากเลยเนาะ
ใช่ครับ
เออโอเคไปเราไปดูบะม้าดีกว่า
ใช่ พี่โพส
วันนี้ก็ ไม่มีแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องวอเตอร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย